โอ้ย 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 นี่ อียะ ตัดเครื่องตะเบ้า ตัดเครื่องตะเบ้า ใส่ยาเม็ดอันเบ้า โอ้ย ไม่รู้อะไรกับนัก โอ้ย ตายโหงเลยเบ้า ใส่หมดแล้ว เบ้า ใส่หมด ตัดเครื่องครับ ตอนนี้ต้องตัดเครื่อง ต้องตัดเครื่องช่วย หายใจไม่ออกได้เม็ด โอ้
เรือแบบนี้ละ น้ำไปไหนวะ
น้ำหมด เดี๋ยวขึ้น ขึ้นเดี๋ยวน้ำไปนู่น สัตว์ไหนล่ะ
ไปเริ่มแล้วใช่ไหม
นี่
ไปเริ่มแล้ว
มันเลยไปนู่นใช่ไหมรอบนี้
บ้านเรา
Run.
โชบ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 อะไรวะ อะไรวะ โชบเองครับ อยู่
เร่ง
อยู่แล้ว อยู่ อยู่
นี่วัด
อะไรเอ้ยโอ้ยปลาแดง ปลาแดง กินเหยื่อจิก
ฮะ
กินเหยื่อจิก จิกได้ตัวแล้ว
อียาเรามาใกล้เนี่ยจิ๊กไม่ได้ใจ
ตัวละหนึ่ง ตัวละหนึ่งตัวละหนึ่งเหยื่อจิกโอ้ขันนุก็กิน ขันนุก็กิน อียาไม่ตันเลย ขันนี้ก็กิน
เรียม
เหยื่อจิกก็กินเหยื่อนี่ก็กินโอ้โอ้ หัก โอ้ โอ้โอ้ยอะไรวะ โอ้ยด้วยโอ้ยเด็กย่อยครับโอ้ย เด็กตึกเด็กตึก ความย่อยเด็กความย่อย เอาไม่วันนี้ เต้น โอ้ย จิกกากินไหนนู่นกากิน
ดูจิกเรียมเนาะ
<laughs> ดอนดอนดีนี่ดอน จิกจิกดอน ไป
แล้วโอเคแล้ว1 ต่อ 10ตาดำตัวหนึ่ง
โอ้โห อ๋อ โอ้ ไม่ได้จิกเรา ติดอยู่ในแล้ว อ่า ปลาแดงแล้ว ไม่ มีได้จิกไหมอันนี้ <laughs> ปลาแดงก็กิน ไป โอ้ ไม่ใช่ได้จิกแล้ว โอ้ย แดงใหญ่ แดงใหญ่เลยแล้ว แดงใหญ่ แดงใหญ่ โอ้ จิก จิกลงไป สู้เขา โอ้ กันนูกันตอด นี่ก็อยู่ โอ้ย เก๋าครับเก๋า โอ้ย เก๋า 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 ปลาเก๋ากินเหยื่อจิก โอ้ย กันนูกันตอดอยู่ดู
โอ้ย สี่อันเนี่ยเรา
มีกระตอดอยู่ กันนี่ก่อนแล้ว โอ้ย เก๋าก็ไม่ได้ปลด โอ้ กลับมา ปลาแดง ร้อยเละ จิกกันโจะกัน <laughs> อยากไม่ตันเลย โดนปลาดีเปล่า เออ แหละ โอ้ย ต้องเก็บไม้นี่ โอ้ย โอ้ย ลงไปเบาเบ้นะ นักนี่ <laughs> ลุ้น ลุ้น ลุ้นไปเลย เก็บไม้นี่ เก็บกันนู้นไหม กันเลย กันเรื่องไม่มีเลย โอ้โห เลยกันเรื่องไอ้นู้น ไอ้บื้อ ไอ้บื้อ คล้องไปเลย พันไปเลย ไอ้บื้อ เออ พันวินไปเลย อัดไป อัดไป ว่าเห็นกัน ปุ๊บ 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 กลัวแล้วที อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียดู เสียมง อุ้ยมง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  มงมงมงยกเอ้ยเดี๋ยวนะอย่ายก อย่ายกอย่ายกเอา อุ้ย บุกเร่ครับบุกเร่ โอ้ยจะไปนึงอีตีเฮีย ฟาดเลย บุกเร่บุกเร่ อีนั่นเลยมันเฮีย แม่ช่วยได้สัก5 โลป้าไอ้มันดูได้นี่ลูกเร่หันมาเลยแล้วมาเลย คำนวณมาเลยแล้วมาเลย เฮียเจอตีสิเฮียอย่าว่างว่างวัดกันนู้น อุ้ยป้านป้านป้านได้ได้ ดูเลยแล้วครับดูเลยแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ยปลาไรปลาไรครับปลาไรอุ้ยรอดเลยปลาไร ปลาไรกินเดียวจิก นักปลาไร <laughs> นักเลย พี่เบ้าไรเราพลาดเลยพี่เบ้าไรเบ็ดเพ <laughs> เอ้ย ปลาไรกินเหยื่อจิก <laughs> ไปไปไป ลงโต้โอ้จริง โอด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 กองนี้โหดจริงกองนี้มาได้ทุกรอบเลย <laughs> ป่าทรายไอ้ กินป่าแดงกินป่าเขากิน โต่งกิน ครบเลยกองนี้ กองนี้ครบเลย รู้ว่าได้เล่า ป่าทราย <laughs> จ้าจ้าจ้าหันมาไปได้หันมาไปได้หันกลางนี่โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยจ้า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 อย่าไม่เปิดปล่อยเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย เออปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยไปแซงมาไหม ฮะ ที่ยอนะ ทำนั้นไปทำนั้นไปเดี๋ยวเราไป ไอ้เราต้องเพชรไม่เราตัดเครื่องนะ หมดอ่ะ ยืนไม่พอ อู้ใช่ไม่พอครับ โอ้ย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 นี่ อียตัดเครื่องตะเบ้า ตัดเครื่องตะเบ้า ใส่ยาเม็ดอันเบ้า โอ้ย ไม่รู้อะไรกับนัก โอ้ยตายโอ่งเลยเบ้าใส่หมดแล้ว เบ้าใส่หมด ตัดเครื่องครับตอนนี้ต้องตัดเครื่อง ต้องตัดเครื่องช่วย
มีเป็ด
เอ้ย เอ้ย ตัดไปตัดไปตัดไป เห็นไปได้แล้วไหม ตัดเลย ที่ตำพูดได้หมด โอ้ย นับบานเร็วนี่จ้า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  ตั้งเก็บใต้เขาเรื่อยๆอยู่ จ้าจ้าจ้า โอ้ย แม่วะเราว่าเราก็ปักอะไรที่ เป็นเตอร์ว่า โอ้ย
จับเครื่องก็แล้ว
ไม่ต้อง
ให้เราเป็นเครื่องอายุเกมตีน
เออเดี๋ยวให้มันน็อกก่อน โอ้อย่างวิ่งอย่างวิ่ง อย่างวิ่งอยู่
เครื่องมันก็ลงมาวันนี้นะ
ยกอ้างไว้ได้ไหมยกอ้างไว้เลย
เอาได้ช่วย
เดี๋ยวหัดเอง ยกอ้างไว้
ช่วยมั้ง เอา ไม่เราช่วยเลย
เบเตอร์ จิ้มตึงมาเลย เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเบ้าโอ้โห โอเคเตอร์พร้อม โอ้ น่าจะรับได้เลยเจ๊ ดับเลยดับเลย โอ้ย หัดไม่ได้เลยต้องทีละนิด โอ้ยร้อยดาวหัดเป็ดเปือนหัดเองไหมเอา หัดเองไหม <laughs> มันเอาไม่ขึ้น โอ้ย โอ้ยไส้กันเล็ก ไส้มันเล็กเบ๊ะตรงวัน ตีฮิตตีคืนนะตีตำปื้อ
เรื่อย
ตีตะคืนนะ
มาแต่เหนือเดี๋ยวได้เรือไม่เจอ เกิดไหม
คิดได้มา หัดเรื่อยๆ หัดเรื่อยๆอยู่ หัดเรื่อยๆอยู่หัดทีละนิดอยู่ เรื่อยๆเฉย หัดทีละนิดอยู่หัดทีละนิดอยู่ หัดทีละนิดอยู่ หัดทีละนิดอยู่ ทีละคืบทีละคืบ โอ้ยไปแล้ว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 เบาๆจ้า
นั่นปี
ทีละนิด ไม่กล้ายาบ โอ้ย ไม่กล้ายาบไม่กล้ายาบ โอ้ย ทีละนิดทีละนิดเห็นเลยเจ๊เก้าเก้า เก้าเก้าเยอะ เก้าเก้า โอ้มงกับมง มงเซ่กับมงเซ่ โย ต่อยเตอเตอนี่อย่าทุบอย่าทุบเตอเตอเตอขึ้นฮันเลยโอ้ย โอ้เบเจ้า ดูแล้วติดตรงไหนวะโอ้เต็มปะ เต็มปะเต็มปะ โจดีเลยโย อุ้ย นั่นแหละ โอ้ยสุดยอด เราบานแล้วนี่ เหี้ย ก็ทักไอ้10 นาทีก็ได้โอ้ เฮีย อย่าจิกนำไปแล้วทุบลบมันแล้ว ไม่ว่ามันเราว่าพักไอ้
แต่ถ้าไม่ติดเครื่องเล่า
ไม่ติดเครื่องไม่ได้ ใช่ไม่พอใช่เม็ด
โอ้โห
ไม่เรือน้ำเย็นเรา เฮีย
เฮ้ย
หน้าเดิมนะกองเดิม
เริ่ม
เราได้กองเดิมกองนี้เราวันก็ได้เรียดได้ ไอ้เจ้ามามนี่ก็ตรงเนี้ยไอ้บงตรงเนี้ย
โอ้โห แม่เจ้าวีเบส
เน่กลืน แต่ที่กลืนไป
ข้างบ้านนั้น
โอ้ยกลืนนั่นนะ ก็เก่ง เอ้ย
นี่ต้องได้ร้อนกับตาดีเจ้าหรือ
ในนี้ก็ไม่คาด
นี่
ตาลัง
นี่อ่ะ
นี่ตานี้ก็ไม่คาด
งั้น
ตากำลังปักแน่นเลยนะ อ่านเอาไม่ขึ้นหัวด้วย นี่หนึ่งสอง ติดดุ่มจุ่มเม็ด โอ้ย
เหมือนเดิมครับกรงมั้ง
กองนี้กองไอ้กำลังเตรียมตรงนี้ กองนี้กองสระเรือเลยกองใหญ่ตรงนี้ โอ้ยเป็นเดียว ใหญ่โตครับ ไม่ใช่ได้จิกนะ ปักใต้ปลาเข็ดแก้น โอ้ย สุดยอดหาดปลาเพื่อน เฮีย ไม่รู้ไปกับปื้อมาเรือก็มอไอเดินไม่ใช่ไปกับเดินไปกับได้
ไอ้ลำนู้
ไม่ใช่ลำนู้ลำนี้ลงวันนี้
ว่าแล้วมันต้องเอามาตอนมีคืนน้อยๆนี่จริง
โอ้ย กี่ไหม
กิน
ไม่เราก็ปักข้อปักไอ้อะที่นี่
วี เบสแน่จริงเลย
จิกมาอีตึงแล้วนี่อย่านี่เป็นกุ้งเนี่ยนี่ เฮียเสียดาย โจตี โอ้ย
โอเค
โอ้ยไม่เห็นนะ โอ้ย
ได้
ใหญ่โอเคป้าน
ใส่ลัง
อ๋อวันหลังก่อนเลย อียามาตาต้านเรา
เดี๋ยวเพื่อนว่าไม่เสียละ
วันหลัง60วันหลัง60โอ้ยรุ่ยนี่ ยืนไม่ได้ ยืนตรงๆไม่ได้
เอง เอา ตบยับ
โอ้ย ห้างบัลลังก์ครับห้างบัลลังก์เก็บเลย
โอเคใส่ลังนะ
ใส่เดียวหลังการ
ทับปลาไอ้นั่นนี่นะ
เฮ้ย ทับไปเลยปัดตัวงั้น เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยกล้องเรือจมนี้ฟาดยิง
เฮ้ย
ปาร่างเตรียม ไม่เดิม
คิดไว้ได้เลยน้อง
กล้องนี้ ตกมา10 ปีก็ยังเหมือนเดิม ชัดเจน